สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ดอนปู่ตานะครับ ดอนปู่ตา จังหวัดอุดรธานีนะครับคุณผู้ชมนะครับมา ตามตัวเลขไปฝากแฟนๆอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาตามดูว่ามีวันไหนที่จะทำพิธีอะไรบ้างหรือได้เลขหรือยังครับที่นี่นะครับ ได้ตัวเลขก็จะมาฝากแฟนๆช่องเลยนะครับตอนนี้เงียบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดอนปู่ตานะครับมาไหว้ปู่
อยู่ในวัดอยู่ในวัด
สวัสดีครับวะ
วัดดีวัดดี
ครับพี่ใหญ่ลอมของเราพี่ใหญ่บุญลอมของเรา
ลูกกันดีนี่
ครับผมโอ้อยู่ในวัด
<laughs> เออนั่นเห็นบ่เบิ่งเปลี่ยนเห็นบ่
อีหยังครับ
นั่นน่ะที่เพิ่นเฮ็ดไว้น่ะเพิ่นสิรื้อขึ้นบูรณะขึ้นเห็นบ่นั่นน่ะ
โอ้ในวัดโอ้ที่ป้ายเนี่ยบ่
เออบูรณะสร้างของปู่ใหญ่ ไอ้ เพิ่นสิเป็นสร้างโบราณตั้งแต่สมัยขอมพุ่นน่ะ
โอ้ตั้งแต่สมัยขอม เพิ่นนิมิตเพิ่นมาเข้าให้สร้างบ่
เออเพิ่นสิให้สร้างเพิ่นสิรื้อขึ้นแล้วเฮ็ดนี่แล้วก็สิไปเฮ็ดสร้างบูรณะขึ้นใหม่
ในวัด
ในวัด ของปู่นี่ล่ะ
ของปู่บุญมา
ปู่ทองมาปู่
โอ้ปู่ทองมาปู่ทองมา
ทองมาปู่ชีพขาวปู่ศรีสุโธนั่นล่ะของปู่ศรีสุโธนี่ล่ะ
อ๋อ ครับและแม่ย่าปทุมมานำ
ย่าปทุมมามาไอ้ร่างของเราน่ะเป็นร่างทรงของย่าปทุมมาน่ะสิพาเฮ็ด ที่เรามาแล้วเรามาจากคำชะโนดเราก็มาสิพาสร้างขึ้น
ครับ แล้วกิจกรรมมื้อใดสิมีอีกทางนี้
ก็มีแต่หมอลำธรรมดานี่ล่ะ
มื้อใดก็
มื้อวันพุธ
วันพุธ
หมอลำธรรมดานี่ล่ะเขาเจ้า
โอ้เสร็จแล้วมา
ถูกหวยก็ไอ้ตาพันนี่ล่ะบักพัน วงของนายพันนี่ล่ะที่มาเคยมานี่ล่ะ
โอ้เพิ่นถูกอีกแล้ว
ก็ถูกแต่พุ่นล่ะถูกแน่ได้น้อยก็เอาหมอลำมาบวงสรวงซื่อหมอลำมาถวายซื่อ
โอ
ของเก่าน่ะหมอลำถวายวันพุธซื่อ
้ วันพุธพุธที่จะถึงหรือพุธ
พุธที่มานี่ล่ะ
พุธที่ผ่านมาแล้ว
พุธที่เนี่ยพุธที่มา
ที่จะถึง
ใกล้ๆนี่ล่ะพุธที่มาเนี่ย
อ๋อพุธที่จะมาเนี่ย
อื่นฮื้อไปนี่ล่ะ
ได้ตัวเลขยังงวดนี้ได้แล้วบ่เพิ่นได้ยัง
ก็ เพิ่นก็นี่เด้มีเลขอยู่นี่ในนี่ที่เพิ่นถ่ายคลิปไว้
เดี๋ยวก่อนนี้ นี่ เพิ่นไทยเก็บไว้
อยู่เขี้ยวพญานาค
เป็นเกี่ยวพญานาคเดี๋ยวขอดูหน่อย
เบิ่งอันนี้ซะก่อนเบิ่งอยู่ในนี่
นี่ๆๆโอ้ตัวเขียวๆตัวนี้
เห็นบ่ นี่ใบไม้เห็นบ่
เลขยังน้อยเดียว
เป็นเลข
เดี๋ยวขอขยายหน่อย
อย่าจิกออกคันจิกเดี๋ยวบ่เห็น
บ่เห็นดิ
บ่เห็นต้องเราต้องเบิ่งจั่งซี้เห็นบ่มันสิเป็นเห็นบ่ เออผู้อย่างหนึ่งก็ว่า23ผู้หนึ่งก็ว่า25นะ
ทำไม23กับ25ตัวนี้
เออนั่นเห็นบ่นั่น
เห็นอยู่ทำไม23กับ25
เออ เห็นบ่
อันนี้เลขมาตกมาจากไหนครับเนี่ย
ใบไม้ตกลงนี่ล่ะ
ใบไม้ตกอย่างนี้
เออตกลงหน้าตาปู่นี่
แต่มีตัวเลข หน้าปู
เออปู่ก็ นี่เอาของเขี้ยวไป นั่นๆๆเอา
นี่ตรงไหนเนี่ย
นี่เห็นบ่นี่ นี่มันพี่ๆๆใกล้โพดติ
ชัดแล้วตัวไหนหมดเนี่ยเดี๋ยว
นี่เขี้ยว
โอ้เขียวๆ
เออนั่นล่ะ
โอ้นี่ข้างล่าง558บ่อย่างไง
อืมเบิ่งเอา <laughs> เออแล้วแต่เราสิเออนั่นล่ะนั่นล่ะ
แม่นบ่แล้วแต่เนาะ แต่ผมเบิ่งก็ เหมือน3โตด้วยเนี่ย
บ่แม่น3แหล้วเบิ่งเอาโลดนับไปดูจักตัว
จากโตหลายโดนเนาะ
เออหลายตัว
อันนี้เห็นจากไหนเนี่ย
อยู่ในเขี้ยวพญานาค
ในเกี่ยวพญานาค
เออที่เพิ่นรื้ออยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ ขึ้นไปส่องเบิ่ง
เพิ่นรื้ออยู่บ่ตอนนี้
อยู่ในวัดน่ะนี่กำลังรื้ออยู่
มีคนหลายอยู่บ่
ละก็มีอยู่ ขึ้นไปส่องเบิ่ง
พ่อใหญ่จำอยู่พุ่นบ่
ก็พอยังจ้ำก็ขึ้นไปพู้นล่ะ
อยู่ในวัด
เออ
ตอนนี้เพิ่นอยู่วัด
เดี๋ยวนี้อยู่วัด
อ๋อเดี๋ยวจะไปดูที่วัดนำ
ไปเบิ่งนะ
โอเคเนี่ยน่าจะเห็นเหมือนกับ 85
นี่เห็นบ่นี่ นี่อิฐที่เพิ่นน่ะเห็นบ่เลื้อยขึ้นมาเห็นบ่เลื้อยขึ้นมาในสร้าง
แล้วเพิ่น อ๋อเรื่อยขึ้นมาตอนนี้
ค้อนเฮาหยังนี่ เป็นเพิ่นเรียงเป็นตับเป็นตับไว้เพิ่น ขอบจากปากนี่ลงไปสุด ท้อง
เห็นว่าเห็นตะปูเห็นอีหยังที่ว่าในพระนั่นน่ะ
หือ
เพิ่นว่าจังไหนที่เห็นลงพ่อใหญ่จ้ำเห็นลงคลิปนั่นน่ะ
บ่
อ๋อ เขาเรียกวัดอย่าง
วัดศรีสว่างวงศ์วัดหนองหมู่บ้านนี่ล่ะ
วัดศรีสว่างวงศ์ วัดหนองบัวบาน
วัดบ้านหนองหมู่บ้านนี่
อ๋อที่ปู่ ที่เพิ่นสร้าง
เอาไว้แต่ไผขอมพู้น
ปู่บุญปู่ทองมารุ่นแรกเนาะ
ปู่ทองมานี่ล่ะเออที่เพิ่นสร้างไอ้โบสถ์น่ะ
ที่สร้างโบสถ์
เออ มันเป็นวัดเพิ่น
ปู่ทองมา เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่จ้ำ
ก็พู้นก็อยู่เทิงพู้นล่ะนั่น่
ปู เข้ามาบ่อยไหมทุกวันนี้ปู่เข้า
ก็บ่ใครเข้าดอกเพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างของเพิ่นอยู่เฮ็ดงานเพิ่นอยู่
โอ้เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่โบสถ์ทั้งบุญ
เออกำลังสิรื้อสร้างแล้วก็สิบูรณะขึ้นสร้างขึ้นใหม่ไป เราก็ต้อง ถ่ายคลิปให้ส่งไปทาง ไกลๆให้คนได้เห็นได้หยัง
ครับกำลังสร้างอยู่สร้างโบสถ์หรือสร้างอย่างนะตรงนั้นเพิ่นว่าจะสร้างอย่าง
รื้อสร้างรื้อสร้าง
หรือสร้างหรือ
หรือบ่อน้ำนั่นล่ะเขาเอิ้นว่าบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ๊ยบ่อนี้คน ตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่ขอมพู้น โอ้
โอ้
แม่นหยังน้อยาพ่อเอ้ย
ยังตกมา
ยาพ่อยาพ่อแม่นหยัง
แม่นตัวเลขบ่ปู่ <laughs> ลมแรง <laughs> งวดนี้ยังไม่ได้ตัวเลขบ่ได้ตัวไหนเนี่ย
เพิ่นได้ตัว
ได้ตัวใดล่ะยาย
ยายได้ตัวไหนบอกแน่
85นี่เพิ่นอยู่นำปากพญานาค
ไหน
85ซั่น
85โอ้
นี่ 58 ตัวละ
เดี๋ยวขออนุญาต มีอย่างมี58
นี่58 อยู่ปากพญานาค
ซื้อน้ำกันโลด
ในเสียนพญานาคนะ
ซื้อ 85แล้วก็58กลับเอาตัว
อือ เท่านั้นตัว
58กับ85ตัวเดียวนะ
ได้เท่านั้น เท่านั้นตัว
ตัวเดียวหั่นละ
58กับ85
เอา นี่แม่สองล่าง
นี่เขาเรียกเอ็นอย่างไรเนี่ย
เจ้าสองล่างนี่หลีติ
ท่านหมากท่านผู้ไว้กูนี่ล่ะ
หมากผู้ถวายปู่
โอ้จำได้ไหม
เออ
ว่าสองล่างนี่หัวอาอากไว้
ท่วงก็ท่วงถือโคตรไว้
ใบเฮ็ดถวายปู่เนาะ
เอาแม่สองล่าง
เฮ็ดซอยปูเฮ็ดให้ปู
พ่อข้าวขวด
ให้ปู่ก็เฮ็ดนี่แหละ
เพิ่นมา
ใจก็ว่า
หมาก
บูชา
มันผู้ชายคนนี้ตะล่อม
บูชา
บูชาเฮ็ดบูชานี่ล่ะเพิ่นมาบูชาก็เอาให้
ห้าข่อยศูนย์น่ะห้าข่อยใจดีกับจังหนึง
จับ
เพิ่นใส่จาน
ตบขึ้นรถแหม่
จับไอ้นั่นไปจอยลงเลยติ
เป็นยาเส้นเหล้าตัวนี้เนาะ เป็นอย่างนะ
เป็นยาเส้นพัน
เออ
อาเส้น
คำหมาก
ปลูกเองบ่นี่น่าจะเส้นเนาะ
เป็นแน่ยังคัดว่ามันเป็น
บ่ซื้อเอาจ้ะ
เพิ่นเอามาจากคาพุ่น
แม้แต่มือข่อยก็บ่คือกันน่ะนะ
นี่คือมือผู้ชาย
เออนั่นเห็นบ่นี่น่ะนั่น
พันบ่มือละลายดอกช่วงนี้มันคนค่าเจียวข้าว
นั่นข่อยก็ฮู้จักว่าข่อยซื้อมาแต่กี้แต่ใดอยู่
นี่บ่มือผู้ชายมัน
คนบ่ได้มา
เออ
แม่น
ก็สิคล้ายๆ
เทิงเลขก็บ่โชคบ่ทันโชคทันหมาน
มันบ่อัน
งวดที่ผ่านมาได้บ่งวดที่ผ่าน
งวดนี้ บ่ได้จังว่าเพิ่นมิดเพิ่นม้อยนั่นล่ะ ผู้ใดก็ได้อยู่ทางไกล
ผู้ทางไกลได้
ทางไกลเพิ่นได้ไปเข้าฝัน
ไปเข้าฝันเอ้า
ไปเข้าฝันเอา
แต่บางคนก็ ถูก จนได้เอามาลำมาแสดงอะเนาะ
แม่นผู้ใดถือเพิ่นก็ไปได้เพิ่นหาได้นำกงไม้กงหยังนี่ล่ะ เพิ่นเห็นเพิ่นก็ซื้อเอาเพิ่นก็มา
แต่นี่ได้85เนาะ
งวดนี้ได้อยู่ปากพญานาคที่เพิ่นรื้อสร้างแหม
โอ้ป้าพญานาคกำลังสร้างอยู่ติ
เออเพิ่นเห็นอยู่ในปากในแข้วนั่นน่ะ
ในปากในแควเพิ่น
เห็นชัดๆน่ะ
เห็นเป็น85
เห็นเป็น558ว่ะ
558
แม่น
อ๋อเห็นเป็น558กำลังสร้างอยู่นี่เนาะ
ช่องใดน้อนี่น้อ
อ๋อขุมทรัพย์พญานาคเด้อ
บ่มาแต่ทางใดน้อ
ทิศพันธ์ สุรินทร์
โอ้
อ๋อสุรินทร์
มันคือได้มาไกลแท้
โอ้ยบ่ไกลดอกรถซูมื้อนี้แป๊บเดียว
บ่ <chuckles>
คอยมีค่าน้ำมันก็ไปได้ทั่วเลย
แม่น
ได้อยู่ตัวนี้
<laughs> สายบุญเนาะก็ไป
สายบุญเนาะ
ถึงที่แหละมาเยี่ยมมาอย่าง
เคยมาอยู่บ่จ้ะ
มาละเกือบทุกมือเลย
อืม บ่
ถามผู้ใหญ่เลยเคยมาบ่ โอ้ยมาจน
มาถามหาแต่พญาล้อมนั่นนี่
อ๋อ ถามผู้ใหญ่ล้อมแหละ
ท่านสิบอกว่าไปท้ายสั่งเนี่ย
<laughs> นี่แหละ
โอ้ได้มึงนอนดีเถอะ
แมวนอนประจำเลยเนาะ
อ๋อคน นี่เนาะ
ครับคุณผู้ชมนะครับบางทีบางท่านก็จะเห็นตัวเลขตาม ศาลปูบ้างบางทีก็แล้วแต่จะเห็นนะครับแนวนี้แอด ขอให้
ดับเครื่องนี่ขอ
ซูมอยู่ ซูมดูใกล้ๆเนาะ ครับศาลดอนปูตานะครับคุณผู้ชม ดอนปูตานะครับ
ค้นหาเลขเนาะช่อง YouTube มันหลายหม่องแม่ ถ้าตัวนั้นตัวนี้มันหลายแฮง ครับ บอกไปกับ 80 ปู่ทองคำเนี่ยเจ้าเพิ่นฝันได้ 80 เพิ่นเคยบอกถึงหลายๆงวด 80 นั่นอยู่หนองหานนี่
ครับ
ผมไปเอามาวันหนึ่ง ถือมาทุกงวด มาถือทุกงวด มาหนึ่งเนี่ย งวดที่ศูนย์นี่บ่ถือ
โอ้ย ล็อกเขาเนาะ
สำนักไหนหมด
ล็อกเขา เอาล็อกเขาล็อก
ดังๆ นี่หม่องใดเนี่ยที่เพิ่น
จ้ะ
เดี๋ยว 80
นะ
ฮะ
อยู่กกไม้เนี่ย 80
<laughs>
มันรู้ว่าไม่เชื่อ
ซื้อเพิ่นสิ ซื้อเพิ่นสิ
งวดนี้นะมันสิดังแม่น 80
80 ท่านก็ได้
ล็อกใส่ป้ายทะเบียนรถแน่
ไหน
นั่นน่ะ 80 น่ะ
แม่นบ่
ขี่รถ
80 ต้น
80
บอกว่าตัวนั้นตัว
นั่นน่ะ เบิ่งสิ
โอ้ย 80 จริงเลย
ไม่หยัง
ครับคุณผู้ชมครับ บ้านใหม่นะ บ้านของท่านก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าจะต้องเดินผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องไปทางนู้นนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายดูให้ FC นะครับ ได้ชมนะครับ ไม่ได้มา งวดที่ผ่านมา มาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวงวดนี้ตามให้อีกนะครับ เลขที่ได้เมื่อกี้นี้นะครับ เห็นในต้นไม้ 80 แต่ว่าเลขของที่เห็นในโทรศัพท์หรือในปากพญานาคนะครับ ที่ท่านถ่ายให้เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นอยู่นะครับคุณผู้ชมนะ
มันเป็นรูปของเพิ่นเด้อ
นะครับ สาธุ สาธุ นี่นะ
เนาะ จะเป็นรูปขวัญเพิ่น
ดูใส่ก่อนนี่บอก
ขวัญพ่อใหญ่
ครับคุณผู้ชม นี่คือบ้านที่สร้างใหม่นะครับ ให้ปู่นะครับ บ้านที่สร้างใหม่เรือนไทยนะครับ นะฮะ ศาลนะครับ ศาลปู่ทองมานะครับ ศาลปู่ทองมานะครับคุณผู้ชมนะครับ ศาลปู่ทองมานะครับ คุณผู้ชมนะครับ บ้านเลขที่เพิ่นนะครับ 85 กับ 94 นะครับ 85 กับ 94 นะครับ บ้านเลขที่นะ แอดก็ซูมให้ดูนิดนึงนะครับ 85 94 นะครับ 85 94 นะ บ้านเลขที่ของเพิ่นนะฮะ 85/94 นะครับ ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ แอดตามบรรยากาศให้ชมนะครับ นี่คือดอนปู่ตานะครับ ดอนปู่ตาที่ญาติธรรมเคยมา ขอโชคขอลาภนะครับ ก็ได้ตามมาแล้วนะครับ นี่คือดอนปู่ตาเนาะ ก็ขอให้คุณผู้ชมเฮงๆ รวยๆ ทุกท่านเด้อ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจและติดตามแอดโดยดีเสมอมา ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ